มันเขาอยู่นำมาเล่มอย่างดีมันเขาบ่อยู่บ่เล่มไหน
นี่ครับ SanMinifarm ครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้ปล่อยครับนะมื้อนี้จำเป็นต้อง เอ่อ เลี้ยงใกล้ๆบ้านนี่ครับเพราะว่า เป็นหลายตัวแล้วครับเนาะ lumpy skin แพ้ครับนี่ก็ คูณบ้านครับนี่ครับคูณบ้านก็เป็นแล้วนี่เห็นบ่ คูณบ้านเฮามาแล้ว คักคือกัน นี่เต็มตัวครับเนาะ รอยาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นสั่งให้อยู่แล้วก็ ให้หมอมาฉีดก็นี่ขาบวมแล้วครับนะ คูณบ้านเมื่อวานก็ให้ยาไปน้อยๆครับนะ เป็นยาคนเฮ้ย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  นี่ครับนะ ตัวนี้มีวัคซีนเก่าครับนะสำหรับบุญโฮม บุญโฮมมันเคยฉีดก็น่าจะ คำแพงก็น่าจะฉีดปีที่แล้วก็น่าจะมีวัคซีนอยู่ครับนะเคยฉีดสองตัวนี่ อันนี้ก็
ใช้แม่มัน มันเต้นออก
แม่นี่ครับแม่แดงครับนะ
โอ้อีแดงนั่น เป็นหยังอีแดงนั่นเขาคนละคอก
ครับก็จะมีอาการก็จะมีเต้าครับนะเต้าเป็นตุ่มอยู่ครับนะเมื่อคืนนี้ แต่ว่าท่านชัดเจนนะครับนะ แต่เพิ่นบ่เหงากับบ่เป็นหยังครับแต่มีอยู่ สองสามตุ่มตรงวางส่วงเพิ่นทำวาง สีข้างเพิ่นเนาะ เต้ากับเป็นที่กัน นะครับนะนี่ก็จะเลี้ยงอยู่นี่สักก่อนครับนะจะเบิ่งจักพักกันครับนะเพราะปล่อยได้ทุ่ง งัวหน่อยไปไกลแล้วก็ บ่มีคนดูแลครับนะ แม่เพิ่นก็ เอ่ออยู่หน้าร้านพ่อนี่อยู่แทนครับนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นครับนี่ อยู่ฝั่งไหนเนาะมาขึ้นเบิ่งนี่ครับ ตุ่มฝั่งนี่ครับนี่ครับนี่ตุ่มครับนี่ ชัดเจนแล้วครับนี่ ของเม็ดแดงครับนี่ มันขึ้นเห็นสามตุ่มครับนี่ นี่ครับตุ่มหนึ่งครับเริ่มออกมาครับ เริ่มทยอยออกครับนะสุขภาพบ่ดีตัวใดก็จะออกมาครับนะ เดี๋ยวจะ สำหรับคอกที่อยู่ตั้งหากก็คือนี่ครับนะคอกที่เป็นนะครับจะมี จะมีคำแพงครับนะมันก็จะเป็น ที่ลูกมันตายนี่ครับทวีศัพท์ครับนะ แต่ว่า บริษัทกล่องดู <laughs> พอดี แยกไปแยกมาช่วงนี้ใจบ่นิ่ง <laughs> ปวดประสาทครับน้ำงัวนะอาจจะ นี่ครับ ข้อมันครับ ลองลองเอาอ่ากาว สาม เค มาทานะครับแม่งกันแม่งทายาแหล่น้ำนะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกจากเพิ่นเพิ่นสิจับได้ป่ะเพิ่นสิขั้นครับนะ นะนะ นะ ออกบ่ได้ครับตื่นครับตื่นเมื่อเช้าครับ ตื่นมาเช้าจับเพิ่น จับท่ายาเพิ่นคันครับให้ตื่น เดี๋ยวห่างๆไปก็อารมณ์ดีขึ้นครับเนาะ เต่าเขาก็มีอยู่วางใดเนาะตุ่มเพิ่น อยู่ สีข้างเพิ่นนี่ครับเนาะมีแน่ อาจจะเอาไว้ก่อนครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับก็จะอยู่แถวนี้ครับนะอาจจะปล่อยไปหน้าแถวๆนี้ ปล่อยไปนี่ครับนะ ให้กินไปแถวๆนี้บ่ไกลครับนะจะให้เพิ่นบ่เดินทางไกลนำมันก็ เบิ่งอาการเพิ่นไปนำเนาะถ้าจะปล่อยมันก็มีสองฝักสองควายนะครับเนาะก็คือ ทางนู้นกับทางอยู่คอกอาจจะ ปัญหายากครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็บ่ทันแสดงอาการครับนะ สำหรับ อืม น้ำตาล มันจะไป นี่ครับ น้ำแกงเขาก็หนักครับ ตุ่มเต็มแล้วครับเนาะ มันอาจจะเป็นมือที่สี่ที่ห้าแล้วครับนะ ตุ่มเต็มแล้ว นี่ กรอกยาเอาครับเนาะเป็นยาแก้ไขพวกยา ปฏิชีวนะพวกรักษาทางเดินพวกปรสิตจักหน่อยครับเนาะ เป็นยากรอกหมูกรอกงัวครับเนาะ ก็ล่อเบิ่งโอ้คำใหญ่นะครับนะ น้ำแดงเขา นี่ครับเบิ่งเขาใกล้บ่ได้ปานใดครับเนาะ พวกนี้เพิ่นอาจจะ จับกรอกยาดูเลยเข้าใกล้บ่ได้ครับ แต่มีปืน เงยเสือกนำ นะครับ ให้เป็นอยู่โฮมเลยก็ยากครับเนาะ ย่างไปลอยๆอะไรแถวนี้ครับเนาะ นี่ก็ขาบวมครับ ย่างบ่ได้ครับนี่เจ็บขานะ ไปมันได้ครับ ส่งขี้คร้านครับ บวมแห้งขอขามันครับนะไข้ครับ สองมือครับ เต็มเลยขึ้น ซี่ท่านก็ว่าบ่ให้ออกแดดแต่ว่าก็มัน สุดวิสัยครับนะเฮาเลี้ยงไปแบบนี้ซะก่อนครับนะ ไว้หลังบ้านนี่แหละกินไปจั่งซี้แหละ อาจจะขังเลยก็ ลำบากหาหญ้าครับนะ อาหารอีกแล้วก็คนดูแลครับนะต้องคนป่วยก็หลายต้องดูแลคนดูแลงัวครับนะ ปีนี้หนักหนักครับหนักอีหลีถือว่าหนักน้ำท่วมมาแล้วครับล่ามเลยครับเนาะหาหญ้าบ่พอฟางครับเพิ่งจะขนฟางเสร็จเมื่อวานนี่ครับเนาะ ฟางอัดได้ร้อยสี่สิบห้าก้อนครับนะตัวนี้เป็น อีกโซนหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ได้มีอีกร้อยสิบครับนะ ก็ฟางเก่าประมาณร้อยหนึ่งก็จะอยู่ราว น่าจะประมาณสามร้อยกว่าก้อนแล้วครับเนาะ มีตุนไว้แล้วเนาะ มีห้องถุงไว้สามร้อยกว่าก้อนแล้วถือว่าดีอยู่ครับเนาะ ถือแดดเหมือนกันนะครับ ใส่เลี้ยงเนี่ยห่มกับบ่ได้ครับเนาะปัญหาหลายอีหลีครับเนาะปีนี้ อ่าต้อง สู้กันไปครับนะ เดี๋ยวเท่าใดเอาเท่านั้นปัวอยู่รอยาอยู่ครับเนาะรอยานำแล้วก็ จักจั่งใดหมอฉีดก็เอิ้นบ่มาครับขี่รถไกลไปไกลมาอยู่ครับเนาะ ก็คือบ่เข้ามาครับเนาะ เอิ้นดูหลายก็อยากอายเอิ้นครับเนาะ เอิ้นรอบสองรอบหั้นบ่มาก็จักสิว่าจั่งใดครับเนาะ สุดวิสัยทั้งๆที่เพิ่นก็ขี่รถผ่านไปผ่านมาอยู่ สิมียาบ่มียาบ่มีวัคซีนก็บ่เห็นว่าจั่งใดครับนะ ตอนมาตอนเช้าก็มาฉีดให้ เอ่อน้ำแดงอยู่บ่เพิ่น ถ่ายเหลวเนาะครับมันบัดพอดี ว่าสิฉีดวัคซีนลำปีเพิ่นก็เออเดี๋ยวสิมาฉีดให้ครับเนาะ มื้อแลงพู้นล่ะบัดมื้อแลงมาบัดหายไปเลยครับนะตอนเช้าก็บ่เห็น บัดก็ ไปไปมาๆก็เห็นขี่รถขับไกลไปไกลมาอยู่ครับแต่ว่าเอ้า เป็นแนวใด พอดีก็สั่งยานำแต่ว่าจักสิมายามใดกันยาก็ได้ <laughs> สิลองฉีดเอง ตอนนี้ก็ให้กินยาข้นไปก่อนครับเนาะก็เป็นพวกที่ซีมิซินพวก เทเนซิลินครับเนาะเพราะว่า ใส่กล้วยสองเม็ดนะ เพราะว่ามัน บ่มียาครับตอนนี้ยาก็หายากครับนะ พวก เทเนซิลินก็ เทเนซิลินก็หายากอยู่ครับนะบ่มีอีกครับ ก็เลยกลับมาที่ซีมิซินที่เราเนาะ ก็ไปตามภาษาจั่งซี้แหละครับเพราะว่า สุดทางรักษาเพราะว่าSanMinifarmก็จักสิว่าจั่งใด เนาะ งัวก็หลายอยู่คนเลี้ยงมันปัญหาคือSanMinifarm เป็นหลักนะครับเนาะก็คือดูแลงัวแต่ว่า ยอมรับว่าปีนี้หมดความสามารถอีหลีเนาะ ปีนี้ ป่วยหลายตัวครับตัวแรกน้ำแกงเราก็เอ่อน้องหนูใหญ่เราก็ไปครับเนาะเป็นไข้หลบในครับเนาะ ไปฉีดยาสองเข็มหลบในครับไปเลี้ยงครับปล่อยไปเลี้ยงเดินทางไกล ตากแดด เนาะอาจจะตืมไข้ตืมหยัง เนี่ยมันจะเลี้ยงอยู่แถวนี้ครับโซนนี้ไปเรื่อยๆครับนะแต่โฮมโมมี่ครับนะจะไล่ไปทางปุ่นอยู่ มันกินไป ว่าได้กินได้อยาก หาหมูครับผลไปแล้วครับสำหรับ กำแพง บ่กล้าไป มันนี้ก็คร่าวๆครับนะอัปเดตอาการเนี่ย อาการงัวซะก่อนครับเนาะSanMinifarmอาจจะไล่ออกไปจากนี้ก่อนเพราะว่าบ่มีหยังครับมีแต่น้ำจะไล่เพิ่นไปด้านนู้นครับเนาะ เอ่อทางหน้านี่ครับไปไกลๆนี่มันอาจจะมีโฮมมีเอ่อดินแห้งครับเพราะเพิ่นได้กินผักหรือว่าเพิ่นจะกลับมานี่ก็จะปล่อยกลับมานี่ก่อนครับ จักหน่อยอ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ